สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคนเป็นจังไดกันแน่คะสบายดีกันหรือเปล่าคะ ว้า Wilaiguyหายใจบ่ทั่วท้องค่ะทุกคนมีผลข้างเคียงจากอาการเป็นโควิดเนาะค่ะทุกคน ใครเป็น อาอาการแบบใดก็มาคอมเมนต์เว้าสู่กันฟังแน่เนาะค่ะ Wilaiguyเป็นหอบหอบเมื่อยๆมาหลายมื้อแล้วค่ะทุกคน แล้วเมื่อวานนี่ไปเฮ็ดงานก็คือสิไข้ อาการคือสิไข้นี่เป็นมาหลายมื้อแล้วเป็นตั้งแต่เป็นโควิด แต่ว่าคันบ่หนักหนา Wilaiguyก็บ่อยากไปโรงพยาบาลนะคะก็อยาก ทาอีหลีก่อน <laughs> อีหลีก่อนจะสิไปอากาศอยู่นี่ก็ฝนตกทุกมื้อเลยค่ะทุกคนว่าจะออกไปเบิ่งเห็ดนำเขาแน่ก็เห็ดจะสิเปื่อยหมดแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguyก็จะมาตอบคำถามเนาะค่ะ โอ้ยตอบคำถามนี่เป็นคำถามที่ยากสำหรับ Wilaiguyมากเลยนะคะเพราะว่า Wilaiguyอายที่จะตอบค่ะทุกคน ไผถ้าเป็นคือ Wilaiguyก็อาจจะอายคือกันนะคะถ้ามีสามีแบบนี้ แต่ว่า Wilaiguyก็ Wilaiguyก็รู้แล้วนะคะว่า Wilaiguyต้องทำใจถ้าสมมุติว่าจักมื้อมีคนมาถามคำถามนี่ Wilaiguyก็ต้องตอบบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่ง คิดอยู่ในใจอยู่ว่าสิตอบดีบ่น้อสิตอบดีบ่น้อ <laughs> จะเว้าไปนำก็จะเมื่อยๆหายใจบ่ทั่วท้องเลยนะคะ Wilaiguyก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะทุกคน มันก็จะเป็นแบบเว้าไปก็ เว้าไปก็ จังซี่นะคะเฮ็ดเวียกก็บ่ทันแล้วดอกค่ะสามีมื้อเช้าก็จักใจดีหยังดอกฝนก็สิตกหนักกว่าเก่า มาล้างจงล้างจานเฮ็ดอาหารให้ Wilaiguy Wilaiguyก็นึกว่าเพิ่นแกล้งเพิ่นก็ไอ้ต้มไข่แหละค่ะทุกคนก็บ่แม่นอาหารอีหยังหลายดอกเพิ่นก็ต้มไข่แล้วก็เฮ็ดขนมปังใส่เนยมาให้ Wilaiguy แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้เจ้าของนำแล้วก็เฮ็ดชามาให้ เฮ็ดชามาให้แต่ Wilaiguyก็บ่กินชาบ่ดื่มชา Wilaiguyก็เลยเอาให้เพิ่น
Ice U.
Yes อัน Wilaiguyพยายามเอาน้ำแข็งออกจากตู้แข็งค่ะทุกคนเพราะว่ามันปิดตู้แข็งบ่ได้ Wilaiguyก็พยายามเอาออกเพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะน้ำแข็งมันมาจากไสมันก็คล้ายๆหิมะจังซี่นะคะ <laughs> เพิ่นก็เลยเอ้าจะเอาออกบ่นั่นแหละค่ะเข้าเรื่องกันเลยจะยืดเยื้อแน่จักหน่อยนะคะ Wilaiguyจะมาตอบคำถามพี่น้องเนาะค่ะที่สงสัยว่าสามี Wilaiguyเฮ็ดงานหยัง Wilaiguyก็เคยเว้าไปแล้วเนาะค่ะแต่เป็นคลิปเก่าๆแล้วนะคะ แต่มื้อนี้ก็มันโดนแล้ว Wilaiguyก็จะมาตอบคำถามจะมาเว้าสู่กันฟังอีกนะคะว่าสามี Wilaiguyเฮ็ดงานหยัง เฮามีชีวิตอยู่ได้แบบใดโดยที่ เป็นแบบนี้ สามี Wilaiguyเพิ่นป่วยนะคะเพิ่นป่วยป่วยมาโดนแล้วป่วยมาโดนแล้วแต่เว้าถึงว่า แต่กี้น่ะเพิ่นก่อนที่มาเจอ Wilaiguyน่ะเพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียวนะคะเลี้ยงลูกผู้เดียวก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วทีนี้ก็ บวกกับอาการที่ว่าเพิ่นป่วยแต่ว่าก็บอกถึงว่าเพิ่นเพิ่นสามารถย่างได้แต่กี้น่ะย่างได้อาการก็ดีดีกว่านี้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังคาเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังแต่เว้าถึงว่า ถ้าไปเฮ็ดงานอยู่นี่มันก็เว้าตรงๆเนาะว่ามันหางานยากค่ะทุกคนแล้ว Wilaiguyก็บ่ค่อยถามสามีมากนะคะว่าสามีจบหยังนู่นนี่นั่นก็บ่เคยบ่ค่อยได้สนใจถามดอกค่ะทุกคน แล้วมาพอปัจจุบัน สามีอายุยังหน่อยแต่ว่า เป็นหยังคือป่วยส่ำนี้ก็บ่ไปเฮ็ดงานถ้าเฮาได้ออกไปเฮ็ดงานไผที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่แถบนี้ก็จะรู้เนาะค่ะว่าการที่ร่างกายเฮาบ่แข็งแรงสามี Wilaiguy เพิ่นเป็นแบบเอ่อหายอิหยังเขาเรียกว่า หัวใจเต้นบ่ปกตินำแล้วก็จะมีอาการเหนื่อยไว ที่ว่า Wilaiguy ลงคลิปที่เห็นเพิ่นย่างคือคือตอนนั้น Wilaiguy กับเพิ่นพยายามไปออกกำลังกายนะคะเพิ่นก็พยายามไปออกกำลังกายทุกมื้อจังซี่นะคะไปย่างพยายามย่างให้ได้หลายๆที่สุดจังซี่นะ ก็เลยพากันไปย่างแต่ว่า ในอีกสิ่งหนึ่ง Wilaiguy อยากก็อยากให้สามีทำงานถ้าเป็นไปได้เนาะค่ะมันบ่แม่นว่ามันมันบ่แม่นว่าเออเฮาไปเฮ็ดแล้วเฮาก็หยุดได้มันบ่แม่นแบบนั้นจังซี่นะคะทุกคนก็คือ Wilaiguy ตอนนี้ตีร่างกายก็บ่แข็งแรงมาบวกกับตอนเพิ่นไปเอ่อฉีดวัคซีนก็เป็นหนักกว่าเก่าจังซี่นะคะก็มีอาการปวดหัวดีแต่ว่าสามี Wilaiguy บ่ตายถิ่มเอาเว้าซื่อๆซะ อันนี้บ่ได้เข้าข้างเว้าเว้าแบบอันนี้ได้แต่ว่า Wilaiguy ก็เห็น Wilaiguy ก็หงุดหงิดนะคะแต่อย่างน้อย Wilaiguy ก็อยากให้สามีมาซอยเล็กๆน้อยๆในงานบ้านบ้างแต่ว่าสามี Wilaiguy บางเทื่อก็ซอยบางเทื่อก็บ่บ่ซอยก็บ่ได้ดังใจดอกค่ะทุกคน ยิ่งตัวเองยิ่งตัวเองเอ่อ ป่วยสามี Wilaiguy จะเป็นคนซ้ำออยซ้ำออยโอ้ข่อยเป็นนั่นโอ้ข่อยเป็นนี่คือ Wilaiguy หายใจบ่ทั่วท้องจังซี่ Wilaiguy ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าเจ้าฮู้อยู่บ่ข่อยเป็นอาการนี่มาโดนแล้ว แล้วข่อยเป็นมาโดนแล้วเจ้าสิรู้สึกจังไดคืออาการคือหายใจบ่ทั่วท้องจังซี่นะคะทุกคนแล้วเพิ่นก็จะเช็คเพิ่นจะเบิ่งตัวเองตลอดปวดหัวตลอดไอ้ Wilaiguy เนี่ย Wilaiguy ก็บ่ได้รู้ดอกแต่ว่าหน้าเพิ่นจะซีดคือออกไปข้างนอกคนอื่นก็จะเห็นว่าเออแนมเบิ่งคือเพิ่นปกตินะแต่ว่าอยู่ในบ้าน เพิ่นจะเป็นแบบ อ่าอีกอย่างหนึ่งจังซี่นะคะแล้วสามี Wilaiguy ก็บ่ค่อยได้ออกไปไสนำ แต่ว่าเว้าถึงเรื่องว่า มีความอยากดื่มน่ะโดนๆเทื่อสิอยากดื่ม แล้วเพิ่นก็อาการป่วยหนักขึ้นนี่คือเพิ่นก็งดยาส่งยาสูบเพราะคุณหมอก็บอกว่าบ่ให้สูบยา ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งคนที่เคยสูบยามาหลายก็จะมีอาการแบบหยุดยากจังซี่นะคะทุกคนก็ ก็บ่ว่าแต่คนป่วยเนาะคนอยู่นี่น่ะบางคนนะบางคนขนาดป่วยมากย่างบ่ได้ก็ยังดื่มค่ะทุกคนก็จักสิว่าจังใดแล้ว Wilaiguy ป่วยแบบนี้ หลังจาก มีอาการโควิดปกติแล้ว Wilaiguy ก็บ่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะแล้ว Wilaiguy ก็เป็นแต่ว่าเพราะสามีเป็นแบบนี้ แล้วสามีบ่ได้ออกไปเฮ็ดงาน แล้ว Wilaiguyบ่อยากไป เอาเงิน รัฐบาลเว้าง่ายๆซะให้เอาได้ได้หลายบ่มันบ่หลายดอกค่ะทุกคนนั่นแหละคือหนึ่งสาเหตุที่ว่า Wilaiguyต้องสู้ต้องอดทน แล้วก็บางคนก็จะบ่เข้าใจเนาะค่ะก็จะว่าอู้ยเป็นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการที่ว่า เอ่อ เฮือนเฮาก็บ่มี นี่แหละคือหนึ่งสาเหตุคันเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาคือสะน่าจะสร้างตั้งแต่ใดแต่ไรใดเนาะค่ะเฮือนก็เป็นเฮือนเช่าอีหยังก็เป็นลูกก็ยังเรียนถ้าสมมุติแบบนี้ก็คือรัฐบาลเพิ่นยังซอยจ่ายค่าบ้านอยู่จังซี่นะคะแต่ว่าหลังจากนี้ก็คือสิบ่ได้ซอยแล้วจังซี่นะหลังจากเด็กน้อยใหญ่สิบแปดเนาะค่ะถ้า Wilaiguyเว้าตรงๆบ่ว่าอ้อมค้อมเพราะว่าคนที่อยู่ ยู เค ก็จะรู้นะคะ Wilaiguyก็เลยบอกตรงๆนี่แหละคืออีกหนึ่งสาเหตุที่ Wilaiguyพยายามทำงานให้มากที่สุดพยายามเก็บเงินพยายาม เอ่อคือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสามีพอสามีป่วยมาเอ่อเฮ็ดหยังบ่ได้ Wilaiguyก็ยังได้มีเงินมีหยัง จุนเจือครอบครัวซอยกันจังซี่นะคะทุกคนก็นี่ Wilaiguy คือหนึ่งสาเหตุสู้ต้องอดทน
นี่แหละต้อง
มันได้มาอยู่ร่วมชีวิตกันแล้วเนาะค่ะทุกคนถ้าบ่หนักบ่หนา ถ้าบ่หนักบ่หนาก็มันก็เลิกนำกันบ่ได้ง่ายๆแล้วก็ก่อนที่ Wilaiguyสิมานี่ มันเป็นอีหยังที่บ่แม่นง่ายๆคือคนอื่นเขา ชีวิต Wilaiguyยุ่งยากหลายอย่าง กว่าสิมาได้เพราะความที่คิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่ นี่แหละคือหนึ่งอย่างที่ Wilaiguyอยากจะบอกสู่กันฟังว่าไผที่สิเลือกหรือเดินทางสิไปเอาสามีคนต่างชาติ คันบางคนเนี่ยเขาเลิกกันได้ง่ายๆก็โอเค แต่ Wilaiguyบ่อยากเลิกกับสามีโดยที่สามีจนหรือสามีบ่มีบ่มีเงินจังซี่นะคะทุกคน Wilaiguyก็เลยลุกขึ้นมาสู้มาหา เพื่อครอบครัวแล้วก็โตเจ้าของนำแล้วก็ทางบ้าน มันบ่มีไผโชคดีกันทุกคนเนาะค่ะทุกคนมันบ่มีไผโชคดีกันทุกคนแล้วก็บ่มีไผโชคร้ายกันทุกอย่าง Wilaiguyก็เลยคิดว่า Wilaiguyก็สู้ต้องอดทนหาต่อไป จังซี่นะค่ะ บ่แม่นว่าเออ Wilaiguyก็บอกสามีว่าข่อยก็สิเฮ็ดงานจนกว่าข่อยเฮ็ดบ่ได้แหละ Wilaiguyก็เลยบอกจังซี่ Wilaiguyบ่เคยได้ อ่าเคลมเงินอีหยังในอยู่นี่นะคะบ่เคยบ่เคยได้เคลมเงินอยู่นี่ เพราะว่าลูกก็ บ่มี นี่แหละคือเฮ็ดให้ชีวิต Wilaiguyยุ่งเหยิง ว่าลูกตตัวเองก็บ่มีหลายสิ่งหลายอย่างยากแต่ Wilaiguyก็อดทน มาจนถึงทุกมื้อ มันก็ถึงปัจจุบันมันก็ดีขึ้นแน่จักหน่อย แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือขอให้มีงานหนึ่งอย่างที่
แต่เฮ็ด
Wilaiguyกับสามีร่วมเฮ็ดกันเนาะค่ะ ก็ Wilaiguyก็ กับสามีลงทุนซื้อหุ้นค่ะทุกคนซื้อหุ้น ช่วงหนึ่งก็ขึ้นดีอยู่ นี่ก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้กับหุ้นเนาะไผๆก็รู้ว่าหุ้นตกหุ้นตกมาก แต่ก็ บ่ได้ซื้ออีกหรือว่าลงทุนอีกหยังจั่งซี้นะคะ นี่แหละคือหนึ่งอย่างที่ Wilaiguyกับสากับสามีร่วมลงทุนนำกัน แต่ไผๆก็รู้ว่าการ ซื้อหุ้นก็มีความเสี่ยงทั้งเสี่ยงทั้ง มีโอกาส ที่สิได้เงินผลกำไร หรืออาจจะเสียกำไรนำจั่งซี้นะคะ Wilaiguyก็หาไปค่ะทุกคนก็หาเฮ็ดไป
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะคันไผสงสัยหยัง Wilaiguyก็สิมาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย